สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาการป้องกันการทุจริต ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ เรื่องการคิดแยกแยะสถานที่ส่วนตนและส่วนรวมค่ะ เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันค่ะ สถานที่ส่วนตน หมายถึงสถานที่ใช้เฉพาะบุคคลนะคะ ตัวอย่างจะเป็นยังไง เราไปดูกันค่ะ สำหรับสถานที่ส่วนตนรูปแรก รูปนี้ก็คือบ้านนั่นเองนะคะ เป็นสถานที่เฉพาะบุคคลนั้นนะคะ เป็นบ้านของ เราเองอย่างเงี้ยค่ะ เป็นส่วนตัวของเรานะคะ ต่อไปค่ะ จากรูปก็คือห้องนอนนะคะ ห้องนอนก็จะเป็นสถานที่ส่วนตัวเรานะคะ เราก็จะใช้เฉพาะเรานะคะ สำหรับรูปนี้ก็คือห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำถ้าอยู่ที่บ้านก็จะเป็นสถานที่เฉพาะบุคคล ซึ่งใช้เฉพาะเราหรือคนในครอบครัวนะคะ ต่อไปห้องอะไรเอ่ย ห้องครัวนั่นเองนะคะ ห้องครัวก็จะเป็นสถานที่เฉพาะบุคคลนะคะ ที่ใช้ เฉพาะ เราหรือสมาชิกในครอบครัวเราทั้งเท่านั้นนะคะ คนอื่นจะไม่ได้มาใช้ร่วมกันกับเรานะ ต่อไปค่ะ สถานที่ส่วนรวมนะคะ สถานที่ส่วนรวมหมายถึงสถานที่ที่ใช้ร่วมกันนะคะ อย่างเช่น ห้องเรียนนะคะ นักเรียน ที่เป็นสมาชิกในห้องเรียนก็ มาใช้ร่วมกันนะคะ ต่อไปค่ะ จากรูปคือรูปอะไรเอ่ย โรงอาหารนั่นเองนะคะ ทุกคนในโรงเรียน ก็จะมาใช้บริการที่โรงอาหารใช้ร่วมกันนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นรูปห้องน้ำ ห้องน้ำที่โรงเรียน ถ้าอยู่ที่โรงเรียนห้องน้ำก็จะเป็นสถานที่ใช้ร่วมกันใช่ไหมคะ เวลาเราใช้เราต้องช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดด้วยนะคะ สำหรับรูปนี้นะคะก็คือรูปสนามเด็กเล่นนั่นเองนะคะ สนามเด็กเล่นก็จะเป็นสถานที่ส่วนรวมนะคะ เด็กๆทุกคนสามารถที่จะมาเล่นร่วมกันได้นะคะ สำหรับงานวันนี้นะคะ ใบงานที่จะให้นักเรียนทำวันนี้ก็คือให้นักเรียนวาดภาพให้ตรงกับหัวข้อนะคะ หัวข้อของเราแบ่งเป็นสถานที่ส่วนตนและก็สถานที่ส่วนรวมนะคะ ให้นักเรียนวาดรูปและระบายสีให้สวยงามค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ